คือหน้าที่ของเราทุกคนที่นี่ในการทำแล้ววันนี้ผมจะพาท่านให้ลึกซึ้งเข้าไปนิดนึงเพราะว่าคำว่าสรรเสริญในความหมายที่เราพอจะเข้าใจก็อาจจะเป็นชื่นชมเยินยอแต่ในพระคัมภีร์เนี่ยมี7ความหมาย ตั้งแต่คำว่ายาดาเทฮิลาโทดากำหนดไว้เป็นความชัดเจนในรากศัพท์ภาษาเดิม วันนี้ขออนุญาตพาท่านไปลึกนิดนึงเพื่อท่านจะได้เข้าใจว่า มันดูเหมือนง่ายแล้วมันเป็นความคุ้นเคยเวลาเราเห็นการนมัสการคนนี้เขาทำอย่างนี้จึงได้ เราจึงเลียนแบบมาทำ มีอยู่ปีหนึ่งในค่ายความรักความผูกพัน เห็นผมใส่หมวกนำนมัสการ พอผู้นำของท่านกลับไปในจังหวัดของท่านก็ใส่หมวกไปนำนมัสการด้วยเพราะเห็นจากในค่าย เลยคิดว่าเป็นต้นแบบเลยคิดว่าเป็นโมเดลแต่จริงๆไม่ใช่มันอาจจะเป็นแฟชั่นแต่แฟชั่นที่ไม่นำเสนออะไรก็ไม่จำเป็นนะครับโดยเฉพาะในคริสตจักรทุกวันอาทิตย์น่าจะเป็นโชว์รูมที่ดีที่สุดนี่คือถ้อยคำที่อาจารย์เปียได้บอกน่าจะเป็นโชว์รูมที่ดีที่สุดเอาล่ะสำรวจแรกที่เป็นบทบาทของพวกเรานะครับ นั่นก็คือ ไปแล้วครับปุ๊บ สำรวจการเลือกเพลงของผู้นำนมัสการ ในกรุงเทพของเรานั้นเราจะมีกลุ่มไลน์ฮะ แล้วคนที่เป็นผู้ประสานงานของทีมนมัสการในทุกๆสถานเขาจะส่ง list เพลง ส่งรายชื่อนักร้องนักดนตรี ส่งรายชื่อคนกำกับว่าจะต้องทำงานอะไร การเลือกเพลงของผู้นำนมัสการในปัจจุบันค่อนข้างมีปัญหาว่าไม่เป็นไปตามผมใช้คำนี้นะครับไม่เป็นไปตามลำดับขั้นของการสรรเสริญ ที่ถูกกำหนดไว้และระบุไว้ในสดุดี100ข้อ4ขอพระคัมภีร์ครับไปด้วยกัน สดุดี100ข้อ4บอกว่าจงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการโมทนา อันนี้คือคำรากศัพท์คำหนึ่งแล้ว คือคำว่า โทดา ต่อมาครับและเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญเทฮิล่ามาแล้ว จงถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ยาดา ยาแปลว่าเหยียดมือออก จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ ซามา สามคำนี้สี่คำนี้ให้ท่าทางและท่าทีภายในที่แตกต่างกันหมดการเลือกเพลงจึงต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอน นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้คนได้ระลึกถึงรำลึกถึง ได้เข้ามาสรรเสริญ สรรเสริญก็คือชื่นชมอย่างที่เราเข้าใจเป็นพื้นฐานแต่มันไม่มีเพียงเท่านั้นว่ามายืนสรรเสริญชมว่า อาจารย์โจหน้าตาหล่อจัง ยืนชมกันมันมีลักษณะการชื่นชมเช่นยืนชมกันโอ้วันนี้อาจารย์โจแต่งตัวดีมากอาจารย์ตุ๊กใบหน้าสดใสพระสิริสองเท่ากำลังจะ แต่ไม่ใช่ครับ การสรรเสริญของพระเจ้าในความหมายรากศัพท์ภาษาพระคัมภีร์ยกตัวอย่างเช่นการเหยียดมือออก แสดงได้ถึงลักษณะ อันเป็นความหมายหลายอย่าง ยาดะหรือคำว่าแยดแปลว่าเหยียดมือออก และก็กล่าวถ้อยคำออกไป ในลักษณะเหมือนการถูกบีบคั้นคร่ำครวญออกมาเป็นถ้อยคำยกตัวอย่างง่ายๆข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงสมควรพระหัตถ์ของพระองค์ทรงฤทธานุภาพอันสูงสุดมหิทธิฤทธิ์ของพระองค์สูงเกินความเข้าใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย แสดงท่าทางแบบนี้ และพูดออกไปไม่ใช่ยืนพูดนะครับ มหิทธิฤทธิ์ของพระองค์สูงส่ง นี่คืออากัปกิริยาอาการที่เขาไม่สามารถสะท้อนการนมัสการที่สอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ ดังนั้นดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่าย ถ้าเรายิ่งเรียนและเข้าใจอย่างลึกซึ้งเราจะเห็นความหมายที่แท้จริงว่าแม้กระทั่งคำว่านมัสการ ในยอห์น 4:23-24 ที่พระเยซูพูดกับ หญิงชาวสมาเรีย มันเป็นคำกรีกคำเดียวที่พี่น้องต้องไปสำรวจซึ่งจะอยู่ในข้อสุดท้ายว่าสมาชิกของเราหรือแม้กระทั่งผู้นำนมัสการที่เขานำนมัสการเขาพาเราไปถึงจุดนั้นไหม เดี๋ยวผมจะเฉลยตอนท้ายนะครับกลับมาที่ตรงนี้ก่อนผมมีตัวอย่าง หน้าต่อไปอย่างเช่นอะไรบ้างในการเลือกเพลง อย่าเลือกเพลงที่วนเวียนอยู่กับตัวเอง ข้าจะรักและบูชาข้าอย่างนั้นข้าอย่างนี้ข้าขอข้านู่นข้านี้จนจบรอบนมัสการยังวนเวียนอยู่กับตัวเอง ไม่ชื่นชมไม่ยกพระเจ้าเลย อย่างในสัปดาห์ที่ผ่านมามีอยู่สถานหนึ่ง ส่งลิสต์เพลงมาเพลงแรกความรักยิ่งใหญ่เพลงที่สองบ่อเกิดแห่งความหวัง ผมก็ไลน์ไปหาส่วนตัวถามผู้นำนมัสการคนนั้นว่าเพลงไหนที่จะยกพระเจ้า ไม่มีครับผมเตรียมมาแค่นี้ผมขออนุญาตแนะนำ ว่า บ่อเกิดแห่งความหวังขึ้นเป็นเพลงแรกก็ได้แล้วก็ต่อด้วยพระสิริพระสิริไปเลยพอเป็นไปได้ไหมถามว่าทำไมต้องพระสิริพระสิริ มันไม่อยู่ที่ตัวเราแล้วฮะอาจารย์นัน เรากำลังยก เสียงยกใจ ยกชีวิตของเราไปไว้ที่พระเจ้า อย่างเมื่อสักครู่นี้ใช้เป็นเพลงเตรียมใจอันนี้ดีข้าจะรักและบูชามันบอกตัวเองอะ ข้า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  อย่างนี้ครับอะไรอีกเป็นข้อแนะนำหลีกเลี่ยง เพลงที่คีย์ต่างกัน อย่างเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมสองเพลง ใช่ไหมครับเผชิญได้ทุกปัญหากับพวกเราครอบครัวความหวัง แล้วก็โดยพระเจ้าอนุโลมเพราะว่ามีอยู่สองเพลงที่เป็นคีย์เดียวกันอีกเพลงหนึ่งคีย์ต่างกันเพราะไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ครับเช่น เล่นเพลงต่อเพลง song by song ภาษาอังกฤษว่าอย่างนั้น เล่นทีหยุดหยุดเสร็จมันเป็น reaction หรือว่าเป็นการตอบสนองกระทันหันเลยพวกเราจะทำอะไรครับ เราจะทำอะไรครับ ปรบมือจบเพลงแรก เป็นโดยธรรมชาติของพวกเราจบเพลง2จบเพลง3ปรบมือ <laughs> วันนั้นไม่ได้ทำอะไรร้องเพลงกับปรบมือทำอยู่2อย่างเพราะพระคัมภีร์บอกใช่ไหมว่าจงร้องเพลงถวายพระจงปรบมือมีอยู่แค่นั้น reaction ของเรา ก็เพราะว่าผู้นำเลือกเพลงมาแบบนี้ เห็นภาพไหม เข้าใจภาพนะครับต่อมาก็คือว่าให้บทเพลงที่เราเลือกเนี่ย ยกใจคน ยกใจ ใจถูกยก สุดท้ายไปถึงยกพระเจ้า นี่คือคีย์สำคัญของการเลือกเพลงดังนั้นเดี๋ยวในตอนท้ายผมจะมีตารางให้ดูเลยนะครับสามารถถ่ายรูปได้และให้เขาใส่เพลงมาให้เราดู เขาใส่ถูกใส่ผิดอีกเรื่องนึง แต่เมื่อเขาใส่มาแล้วเราจะรู้ทันทีเลยว่าในรอบนมัสการวันนั้นเนี่ยเพลงสุดท้ายของรอบนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนในบรรยากาศ บางคนนะอยู่ที่ตัวเองแต่ผมอยากหนุนใจว่าเพลงสุดท้าย ให้ไปอยู่ที่พระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องครับ นั่นคือส่วนแรกครับสำรวจการเลือกเพลงของผู้นำนมัสการขอเชิญสำรวจจริงๆเลยนะครับให้เขาส่งให้พวกเราตรวจ ให้ช่วยกันดูหน่อยนะครับต่อมาครับหัวข้อที่2สำรวจการร้องเพลงบทใหม่และเพลงจากใจผมทำที่ค่าย แทบจะทุกรอบแล้วก็ผมก็หนุนใจเพื่อนผมคือจันน่าบอกว่าอย่าลืม ท้าทายคนนะในช่วงท้ายอย่าให้คนยืนเงียบ อย่าให้คนยืนนิ่ง ถ้าไปค้นคว้าดูในพระคัมภีร์จะเห็นว่าพระเจ้าท้าทายให้เราร้องเพลงบทใหม่ ตั้งแต่ในสดุดีก็มีในอิสยาห์ก็มี ในอนาคตการข้างหน้าในพระธรรมวิวรณ์ 144,000 คนเขาก็ร้องเพลงบทใหม่ ดังนั้นนี่เป็นภาพว่าถ้าไม่มีบรรยากาศการร้องเพลงบทใหม่ผมขออนุญาตใช้คำนี้ว่าบรรยากาศสวรรค์ยังลงมาไม่ได้ เพราะในสวรรค์เขาทำอย่างนั้น ในสวรรค์เขามีการร้องบทเพลงบทใหม่ ร้องถวายพระเจ้าเป็นบทเพลงจากชีวิตของเราเองเราเผชิญกับสิ่งไหนร้องถวายพระเจ้า ผมมีข้อแนะนำ สำหรับผู้นำที่นี่ผมหนุนใจว่าควรมีการสอนการเรียนการสอนในเรื่องนี้อย่างชัดเจน ต้องไปสอนเขาว่ามันมีความสำคัญยังไงผมมีเวลาไม่มากแต่ผม อยากจะบอกว่าสำคัญมากๆถ้าเราไปแนะนำเขาสอนเขาเขาจะกล้าเปิดปากร้อง นะครับหนุนใจเห็นไหมส่วนที่สองคือหนุนใจให้เปิดปากร้องอย่างเงียบ พวกเราสังเกตสิครับ พอถึงเวลาแม้กระทั่งผู้นำนมัสการเองของเราในคริสตจักรบางคนไม่ร้องเพลงจากใจรีบส่งไมค์ให้เราเคลื่อนต่อเลย ก็มี ไม่ร้อง ไม่ร้องเลยงงมากเลยจบสุดท้ายพระคริสต์ราชานิรันดร์ กลัวไม่ได้ส่งไมค์ งงมากเลย หน้าที่ของผู้นำนมัสการที่นำนมัสการในคริสตจักรของเราที่นี่จำเป็นต้องสะท้อนบรรยากาศสวรรค์ลงมา ดังนั้นถ้าผู้นำนมัสการไม่ร้องที่ประชุมเขาก็ไม่ร้อง พระคัมภีร์หนุนใจให้เราร้องผมพูดอีกครั้ง ไม่ใช่ผมบังคับให้ท่านต้องทำผมบังคับไม่ได้ แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราร้อง แล้วก็สำหรับผู้นำนมัสการเนี่ย สามารถเตรียมมาได้ บางทีเราไม่รู้จะร้องยังไงก็เขียนมาใส่กระดาษโน้ตเล็กๆวางไว้ ร้องได้เลย นี่คือข้อแนะนำง่ายๆที่บทบาทของเราในฐานะที่เป็นผู้นำคริสตจักรสามารถนำเอาไปหนุนใจไปสอนไปบอกให้เขาทำเช่นบอกโดยเฉพาะผู้นำนมัสการ กรุณาเตรียมมา ข้อนี้สำคัญมาก ผม search แล้วก็ survey คริสตจักรมาทั่วโลก ถ้าเราย้อนกลับไปดูคริสตจักรสมัยก่อนๆไม่ว่าจะเป็นของโบสถ์ไหนก็ตาม เขาจะไม่มีการร้องเพลงจากใจ เขาจะทำเป็น song by song ยกตัวอย่างเช่นเพลงของ Hillsong สมัยก่อน เจอร้องเพลงสรรเสริญ Through It All ใช่ไหมครับ Still ข้าจะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> จำร้องไม่ได้ข้าจะบินขึ้นเวอร์ชันไหนไม่รู้ และในอีกหลายๆเพลงในคอนเสิร์ตของเขาจะไม่มีเรื่องนี้เลย ร้องเพลงต่อเพลงจบคือจบแล้วก็อธิษฐานเผื่อ แต่การร้องเพลงจากใจ ผมกล้าให้ท่านไปคุยกับพี่คำมั่นที่นั่งอยู่ข้างหลังได้ ความหวังเนี่ย ถือเป็นเอกเป็นหนึ่ง หนึ่งในตองอูเนี่ย คือเพลงนมัสการของคนความหวัง แต่ปัจจุบัน อย่างในค่ายคืนแรกผมกดดันมากเพราะถูกเบื้องบนบอกว่าอย่าลืมพาคนร้องเพลงจากใจนะ reaction ของพี่น้องหรือว่าการตอบสนองของพวกสมาชิกของเราอ่ะพอถึงช่วงเวลานั้นน่ะพี่น้องจะเห็นภาพเนี้ย เคยเห็นไหม เขาทำอะไร รอพระเจ้าพูดด้วย เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในสมาชิกในทีมผมซึ่งเป็นเด็กใหม่นะผู้นำในทีมผมก็ไปสะกิด เอานมัสการพระเจ้าสิเขายืนอย่างเงี้ยแล้วเขาลืมตามา อธิษฐานอยู่ มันผิดเวลา มันผิดเวลาร้องคือต้องร้องเปิดปาก ร้องเพลงจากใจต้องร้องออกมาไปสะกิดมีการบอกอธิษฐานอยู่ พูดด้วยความจริงจังมาก จนผู้นำผมท่านนั้นต้องยอมอ่ะเพราะเขาบอกว่าอธิษฐานอยู่ใครจะไปกล้าแตะจริงไหมเหมือนบางทีเราอยากจะไปเปลี่ยน list เพลง ของผู้นำนมัสการในทีมของเราในคริสตจักรของเราอ่ะ คำพูดหนึ่งที่ทำให้เราต้องเบรกผมยังต้องเบรกเลยนะคือคำพูดบอกว่าพระเจ้านำมาแบบนี้ เคยเจอไหม <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติอ้าวพระเจ้านำมาแบบนี้ผมก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปนำแต่ผม ไม่ได้พูดพยากรณ์นะแต่ผมบอกไว้ล่วงหน้าว่าเพลงนี้พอท่านนำเสร็จบรรยากาศมันจะ drop แล้วมันก็ drop จริงๆพอลงมาจากเวทีถึงได้รู้ไง ภาษาคนไทยเราต้องให้ไปเจอเองถึงจะรู้ รู้แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยน นะครับนั่นคือการสำรวจที่สองขอให้ช่วยดูนะครับทุกๆครั้งที่มีการนมัสการในคริสตจักรสังเกตสมาชิกเราอย่าเพิ่งหลับตาอย่างเดียว มองดูเขาด้วยว่า reaction ของเขาเนี่ยในการที่จะนมัสการพระเจ้ามันเป็นยังไงเพราะไม่งั้นอย่างที่ผมบอก เราดึงบรรยากาศสวรรค์ลงมาไม่ได้ คือคนในโลกนี้เขาก็ร้องเพลงทั่วไปเขาก็ร้องได้ เพลงชาวโลกมีเพลงจากใจเหรอครับไม่มีนะ <laughs> ผมก็เปรียบเทียบแตกเนาะเพลงชาวโลกไม่มีเพลงจากใจอยู่แล้วมันไม่มีเพลงบทใหม่อยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งบางทีร้องไม่เป็นพระเจ้าก็บรรจุเพลงใหม่ในปากเราได้สดุดี40ข้อ3ไม่ได้มีอยู่ในนี้ สามารถไปเสิร์ชดูได้นะครับประการที่3ครับสุดท้าย เพราะว่าหลังจากนี้ผมจะให้ ทุกท่านได้มีโอกาสถามนะครับเนี่ยนะฮะสำรวจท่าทางการตอบสนองของสมาชิกในการนมัสการ บรรยากาศเมื่อกี้สักครู่หนึ่งเพลงจากใจเนี่ยโอเคเขาอาจจะยังไม่เข้าใจเราไปสอนได้ แต่พี่น้องเคยเจอไหมครับในบรรยากาศการนมัสการ เป็นเพลงชื่นชมมากเลยบางคนยืนอย่างเงี้ย และน่าเครียดมากบางคนจับเก้าอี้ที่อยู่ข้างหน้าเขา เหมือนจะเข็นรถเข้าโรงพยาบาลไงก็ไม่รู้ แล้วก็มองคนบนเวที หน้าที่ของเราในฐานะผู้นำนะ จำเป็นอย่างยิ่งเลยว่าถ้ามีการนมัสการที่ไม่ได้ปรากฏอันเป็นท่าทางในพระคัมภีร์เราควรไปสอนนะครับเอาตัวอย่างเนาะ ให้หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเนี่ย ก้มหน้า ไม่ใช่กอดอกใครบอกกอดอกกอดอก กอดอกแล้วก็จดจ้อง ถามจันเบ้นได้เลยเวลาเรานำแล้วมองคนไปข้างล่างอ่ะแล้วเขามาจ้องเราอ่ะผมก็เขินเป็นเหมือนกันนะ เนี่ยไอ้ท่าเมื่อกี้ผมเจอจริงๆเลยมาจากส่วนหนึ่งที่เจเจ แล้วหน้าเขาจริงจังมากเลยเวลาแล้วเราจะทำยังไงดีหน้าที่เราผมในฐานะผู้นำนมัสการมีการเรียนการสอนมาแล้วก็บอกว่าให้ชูมือขึ้นให้ร้องเพลงแต่ให้เปิดปากให้หนุนใจคนข้างๆพูดหมดแล้วอ่ะก็ยืนอย่างเงี้ย ในใจเขาคิดว่า ร้องก็ร้องไปผมจะยืนท่านี้มีอะไรไหมก็ลงจากเวทีไปก็เลยได้มีโอกาส ไปคุยกับศิษยาภิบาลไปคุยกับหัวหน้าส่วนของเขาคนนั้น ว่า ไม่แน่ใจว่าการนมัสการของน้องคนนั้นเนี่ยเขาเป็นอย่างไร ทำไมเขาถึงยืนท่าทางเมื่อสักครู่นี้ อยู่ตลอดทั้งรอบเลย นู้นน่ะจนมหาสนิทได้นั่งแล้วอ่ะ คือได้เมื่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเมื่อยหรือเปล่า นะครับหรืออันต่อมาก็คือว่าผู้นำควรหนุนใจให้คนมีส่วนร่วมเมื่อสักครู่นี้ก็พูดไปแล้วในท่าทางที่ถูกต้องเช่นชูมือ คุกเข่าซามา คุกเข่า นะครับแล้วก็ก้มกราบ ท่าทางการนมัสการที่ผมติดค้างไว้ตั้งแต่ข้อแรก แล้วบอกว่ามันมีรากศัพท์ภาษากรีกตัวหนึ่ง ที่สำคัญมากและผมมั่นใจว่า ในทุกคริสตจักรจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปถึง รากศัพท์ภาษากรีกที่พูดโดยพระเยซูนั่นคือคำว่า proskuneo proskuneo ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ หมายถึงว่า เป็นการหยิบมือขึ้นมาแล้วก็จุ๊บ อยู่ใกล้ หรือว่า ท่านี้ฮะ ดังนั้นในท่าที่ยืนจับเก้าอี้ท่าอะไร ภาษาผมที่คุยกับน้องๆบอกมันไม่พอสหยุดเหรอพี่ไม่ใช่มันไม่พอสคูเนโอมันยังไม่นมัสการ ไม่ได้ถูกเรียกว่านมัสการ ผมก็ร้องเพลงอยู่นะพี่หนูก็ร้องเพลงอยู่นะคะหนูก็ชูมืออยู่นะคะหนูก็แต่มันยังไม่พอส เพราะบางครั้งการนมัสการที่แท้จริงควรจะนำจิตวิญญาณของเราเข้าไปใกล้ไม่ใช่อยู่ห่างๆ
เอเมน
อยู่ห่างๆอาจจะสรรเสริญได้เราเรียนกันมาแล้ว การเปรียบเทียบเปรียบต่างกันระหว่างคำว่าสรรเสริญกับนมัสการ สรรเสริญอยู่ห่างๆได้จำงานฉลองครบรอบของในหลวงร.9 เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาได้ไหมครับ คนอยู่เต็มลาน พระบรมรูปทรงม้าและตลอดถนนราชดำเนินแล้วก็ตะโกนบอกว่าทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ไม่ได้เข้าใกล้พระองค์ถูกไหมฮะอย่างนั้นน่ะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสรรเสริญ แต่การนมัสการที่แท้จริงคือต้องเข้าไปใกล้
อืม
เข้าไปอยู่ใกล้ คำถามผมวันนี้ว่าสมาชิกในคริสตจักรของเราและผู้นำนมัสการในคริสตจักรของเรา เขามีชีวิตที่เข้าไปใกล้พระองค์ไหม
อืม
เขาต้องเป็นเหมือนไกด์ พาคนไปในที่ที่ควรจะไป
อืม
เขาต้องรู้ทางไป อยากให้การหนุนใจสุดท้ายก่อนที่จะ ถึงกรอบตัวอย่างนะครับว่าอย่าให้การนมัสการเป็นเพียงแค่การร้องเพลง ทำให้เรารู้สึกสบายใจ
อืม
แต่อยู่ห่างไกลพระเจ้า
อืม
แต่จงให้การนมัสการมีผลอย่างมาก ในการที่จะนำชีวิตของเขาเข้าไปใกล้พระเจ้า
เอเมน
เพราะพระองค์ประทานโอกาสนี้ให้กับคนทุกคนที่เชื่อวางใจ
เอเมน
อยากจะหนุนใจประมาณนี้ครับเอาละทีนี้มาดูถึงกรอบแนวทางเนาะ อันนี้ผมทำกับผู้นำกรุงเทพในสถานนมัสการบางนาแล้วก็ ABC ไปแล้ว บอกว่าทุกๆครั้งเวลาเขาเลือกเพลง ขอให้ใส่ list เพลงที่ใช้ทุกวันอาทิตย์เนี่ย มาในช่องนี้ก่อนได้ไหมโดยผมจะปิดตรงคำว่าโมทนาสรรเสริญสรรเสริญนมัสการ พอส่วนใหญ่เขาก็จะส่งในช่องที่2 list เพลงถูกไหมครับเวลาเราส่ง list เพลงจะส่งแค่ช่องกลาง แต่ช่องแรกยังผมก็เอาสิ่งที่เขาเลือกเนี่ยมาใส่เข้าตรงนี้ และ list เพลงอย่างที่บอกสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเจอปัญหาประจำเลยคือไม่พาไปสู่การสรรเสริญนมัสการยังอยู่ในขั้นบนนี้อยู่เลย นี่คือปัญหาการเลือกเพลงที่เราทุกคน โดยเฉพาะผู้นำในคริสตจักร ต้องเร่งและร่วมกันแก้ไขโดยด่วน เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะเข้าใจไปเพียงว่าการนมัสการของเราเป็นการนมัสการเพียงแค่วนเวียนอยู่กับตัวเอง ชมพระเจ้าไม่เป็น เมื่อสักครู่นี้ก็เกิดการ สรรเสริญไปแล้วเห็นไหมครับ มีการสรรเสริญและนำเพื่อการสรรเสริญนำไปสู่การใช้ของอาจารย์ดอยที่บอกว่าวันนี้อาจารย์ขาวแต่งตัวสวยจังค่ะรบกวนมอบรางวัลให้หน่อยเนี่ย ทริคง่ายๆเวลาเราดูไง ว่าโอ้ ต้องมีการชื่นชมก่อนไม่งั้นเราจะชมคนไม่เป็นอยากจะเชิญก็เชิญรบกวนอาจารย์พรสิทธิ์มอบรางวัลหน่อยอ้าวจะขอความช่วยเหลือคนยังชมคนไม่เป็นเลยอ๋อเอาใหม่อาจารย์พรสิทธิ์วันนี้แต่งตัวดีเป็นคนเดียวเลยที่ใส่สูทเข้ามาในห้องนี้รบกวนอาจารย์มอบรางวัลให้หน่อยเห็นไหม วิธีแบบนี้ ที่บางทีผู้นำนมัสการในคริสตจักรของเราก็ยังไม่เข้าใจ ผมจึงต้องฝากพวกเราไปว่า จึงบอกว่าวันนี้ไม่ใช่เป็นการแบ่งปันซะทีเดียวแต่เป็นการประสานความร่วมมือว่าให้ช่วยไปสอดส่อง ให้ช่วยไปสำรวจดู ไปช่วยกันพิจารณาดูว่าที่ผ่านมาเนี่ย การนมัสการในทุกๆวันอาทิตย์ ซึ่งมีอยู่ครั้งเดียวใน1สัปดาห์เนี่ยเป็นอย่างไร ก็ประมาณนี้ครับ ก็เชื่อว่าเราจะเกิดผล2เท่าแล้วก็ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามีคำกล่าวของ ลิสวอร์เรนได้กล่าวไว้ว่าการนมัสการจะทำให้คริสตจักรแข็งแรง ส่วนหนึ่งของถ้อยคำนี้เป็นจริงในสมัยก่อนผมจำได้ และผมก็เชื่อว่าปัจจุบันนี้ก็จะยังเข้มแข็งแข็งแรงและเกิดผลและจะเกิดผล2เท่า เอเมนครับ
เอเมนฮาเลลูยาให้เขาถามหน่อยได้เลยค่ะ
ให้เขาถามหน่อยไหมอาจารย์สุ เรียนเชิญได้เลยนะครับสัก 2-3 คำถามก็ได้ครับ ผมส่งให้ในช่องผ่านทางอาจารย์สุก็ได้นะมันจะได้ง่าย
ส่งให้แล้วค่ะ
ขอส่งให้แล้วด้วยนะครับ
ส่งให้ใน LINE PMC แล้วนะคะ ทุกท่านสามารถโหลดได้เนาะ
โอ้ครับ ลองให้เขาส่งมาให้เราดูนะอย่างวันอาทิตย์นี้ที่จะเกิดขึ้นให้เขาส่งได้เชิญอาจารย์ปัญญาครับ
ครับ อยากถามสองคำถามนะครับว่า คำถามแรกก็คือ การมาเคลื่อนไหวฝ่ายวิญญาณเนี่ยเป็นการ ร้องเพลงจากใจหรือว่าเป็นการเผยพระวจนะหรือว่าเป็นได้ทั้งสองอย่างครับ
ตอบไปแล้วครับว่าเป็นได้ทั้งสองอย่างขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของผู้เคลื่อนตอนนั้นครับ
ครับ ครับและอันที่สองก็คือ เมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าทางประตูคือเพลงระดับ ไต่ที่สูงไปเช่นโมทนาสรรเสริญขอบพระคุณถวายสาธุการเนี่ย ในเนื้อเพลงเนี่ยมันคีย์มันจะไต่ขึ้นไปไหมครับ
ก็อย่างที่ผมบอกคือมันหลักสำคัญคืออยู่ที่การหลีกเลี่ยงให้มันต่างคีย์ แต่ถ้ามันจะต่างคีย์จริงๆก็ต้องลองดูว่าเนื้อหาภายในสำคัญที่เนื้อหาภายใน มันจะบอกอะไร ยกตัวอย่างบ่อเกิดแห่งความหวังแหล่งแห่งพลังเป็นลักษณะของการบรรยาย ยังไม่ได้ชื่นชมอะไรเลยแล้วก็มีคำขอในท่อนฮุกฉันจึงมาเขาบ่งบอกที่ตัวเองว่าจะทำอะไรแต่ไม่เคยบ่งบอกเลยว่าแล้วพระเจ้าทำอะไรหรือภาษาง่ายๆฉันทำอะไรให้เธอบ้างอ่ะพูดสิจำได้เปล่า เนี่ยฮะเนื้อหามันจะมีลักษณะแบบนี้จริงๆรายละเอียดมันจะเยอะมากเพราะว่าการเรียนการสอนในเบื้องต้นที่ผมทำกับโค้ชพินิเต็ดผมลงรายละเอียดว่ามันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้1 2 3 4เดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องมาเจอกับ พี่น้องทีมนมัสการซึ่งเราก็มีกลุ่มกันอยู่แล้วนะครับในทุกๆสัปดาห์ นะครับ
มากเลยนะคะสำหรับบทเรียนที่ง่ายมากสำหรับวันนี้นะคะที่อธิบายเรื่องยากๆให้เข้าใจง่ายจริงๆก็สอนทีมอย่างนี้มาตลอดเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนมีทักษะเรื่องดนตรีแต่เข้าใจเรื่อง feeling นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแบบแต่ละโบสถ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ยึดที่ feeling นะแต่ว่าสิ่งที่จะถามก็คือว่าถ้าเพลงที่เลือกมาเรียงเพลงเนี่ย feeling เนี่ยได้เลยแต่ว่าคีย์หรือว่าคอร์ดอะไรอันนี้ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้แต่ว่าทีนี้เนี่ย บทบาทของทีมเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมคะที่เขาจะ จริงๆทีมอ่ะมันทีมนมัสการต้องเป็นคนที่มีความสามารถที่จะเปลี่ยนคอร์ดหรือว่าอะไรคีย์ให้มัน คือยึดตามผู้นำอ่ะจริงๆผู้นำเขาแบบว่าพบพระเจ้ามาแบบนี้แล้วแล้วก็ผ่านผู้นำมาแล้วเรียบร้อยแล้วว่าโอเค
ครับ
confirm เซตนี้โอเคแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องคอร์ดหรือเรื่องคีย์เนี่ยที่ปัญหาที่เจอคือทีมนมัสการแบบปรับให้ไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างนี้จะแก้ไข
อันนี้ผมประเมินจากสิ่งที่ไม่เห็นอันแรกอาจจะเป็นข้อจำกัดทางทักษะเขาด้วยอาจารย์อาจจะชื่นชมว่าเขาเก่ง แต่ถ้าเกิดว่าฟังประโยคนี้ผมก็คิดว่าเขาอาจจะยังไม่เก่งถึงที่สุด จนไม่สามารถทำได้ ของเรามีไหมมีการปรับคีย์มีนะเพราะว่าบางเพลงเป็นผู้ชายร้องบางเพลงเป็นผู้หญิงร้อง อย่างวันเวจะให้ผู้หญิงร้องเนี่ยท่อนหวดหรือว่าท่อนแรกไม่มีปัญหาท่อนฮุกเท่านั้นแหละหูแตกแน่ ผู้หญิงเพราะมันจะสูงมาก จึงต้องมีการปรับคีย์อันนั้นส่วนแรกคือเรื่องของทักษะอาจจะยังไม่สุดก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือมาในกลุ่มได้ที่เขาก็อยู่อยู่แล้วเชียงใหม่เจเนี่ยก็สามารถขอมาได้จะขอปรับอย่างนี้จะปรับยังไงผมก็มีทีมงานที่พร้อมจะปรับคีย์ให้อยู่แล้วผมมีเวลาอีก5นาทีนะครับอันส่วนที่2ที่ผมจะอธิบายอาจารย์แขกก็คือว่า เรื่องของคีย์และก็เพลงเนี่ยมันมีการเทียบเคียงกันเสมอ ดังนั้นเราเตรียมมาอย่างนี้ ในเรื่องของความรักแล้วมันมีเพลงอื่นที่เกี่ยวข้องกับความรักไหม ถ้ามันมีเราปรับได้ก็ปรับแต่ถ้าเราปรับไม่ได้จริงๆก็ต้องย้อนกลับไป ก็คือปรับคีย์ช่วย ตรงนี้ครับมันช่วยได้ ครับผม เชิญครับอาจารย์พรสิทธิ์ครับปึ๊บ
ปรึกษาอาจารย์ป๋องว่าถ้าเป็นไปได้ไหมครับว่าเราจะมี1 ปีครับอาจจะมีการแบบอบรมว่าเราใช้ซูมได้ คือมีการสอนแบบเช่นพื้นฐานของการนมัสการหรือการเฝ้าเดี่ยวส่วนตัวที่แบบพบพระเจ้าแบบของสมาชิกที่ทีมนมัสการมาพูดเอง ซึ่งผมรู้ว่าในทีมผมก็อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วแต่แค่ว่า
อยู่
กรณีที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของการขยายทีมก็เป็นปัญหาเหมือนกัน อีกอันหนึ่งคือการนมัสการส่วนตัว ในส่วนตรงนี้ครับไม่รู้ว่าถ้าอาจารย์พอจะเป็นพรได้ ใช้ระบบซูมก็ไปช่วยจะพอเป็นได้ไหมคือ set timing ให้กับพวกเราในครนซึ่งเรามันมีหลายภารกิจ ซึ่งความเชี่ยวชาญเนี่ยต้องยอมรับว่าพออาจารย์มาพูดแบบ สกัดมาเป็น point เนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันผ่านจากกระบวนการการที่เราสะสมความรู้มาจนมันคลิกแป๊บเดียวมันจบ แต่พวกเราก็จะไปเอื้อนเอ่ยมันช้าแต่ก็เลยถ้าเป็นไปได้ไหมครับว่ามีการอบรมในเชิงใช้ซูมก็ได้ในปีนึงมีเพิ่มขึ้นโดยแบบนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์มากครับมีสองเลเวลนะครับเลเวลของหัวหน้า
ครับ
care เองหรือสมาชิก หรืออีกส่วนหนึ่งของทีม ซึ่งทีมมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ครับรับประเด็นไว้นะครับแต่อย่าลืม18บทของเรานะฮะ18บทสมัยก่อนของเราเนื้อหาเข้มข้นผมโตเริ่มจากการเฝ้าเดี่ยวผ่านการเรียน18บทใน3เดือนแรกมีพี่เลี้ยงมาสอน ผู้นำที่นี่รู้จัก18บทใช่ไหมครับ18บทจริงๆ18บทก็เพียงพอแล้วนะผมก็ดึง18บทนั่นแหละที่เกี่ยวข้องกับการนมัสการเนี่ยเข้ามาครับผมแต่รับประเด็นนะเดี๋ยวกำลังจะ ฟอร์มเรื่องของโปรเจกต์อยู่ครับครับผม ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าหมดเวลาของผมแล้วก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะครับ